สวัสดีค่ะ พี่น้องที่รักเจอกันเช้าวันจันทร์นะคะ หวยออกวันเสาร์เนาะวันอาทิตย์พอดีติดภารกิจ ก็ไม่ได้มาคุยกับพี่น้องนะคะ ก็ ท่านใดที่ร่ำรวยเพราะเลขแปลกประหลาด ถ้าท่านใดได้ซื้อก็ <laughs> ดีใจกับพี่น้องนะคะ แสดงความดีใจด้วย เพราะว่าศูนย์ศูนย์เนี่ย ออกข้างล่างมาครั้งหนึ่งตอนนี้ออกข้างบนประวัติการก็ไม่ค่อยมี แล้วก็เลขรางวัลที่หนึ่งก็มีอยู่ สามสี่ ตัวเนาะ ก็เป็นอย่างนั้นตลอด เลขเจ็ดก็คิดว่าน่าจะอยู่ตรงนั้นอีกหลายงวดเนาะพี่น้องสังเกตเอานะ เพราะว่าเลขของอาจารย์เนี่ย ก็จะบอกพี่น้องก่อนว่า มันจะผิดปกติแล้ว เพราะว่าถ้าตรงนี้ไม่มีหวยเลยเนาะมันจะออกแปลกประหลาดอย่างนี้ แล้วห้าหนึ่งเนี่ยเพิ่งจะออกไปเว้นงวดเดียวเนาะแล้วเลขเป็นแบบนี้พี่น้อง ถ้าพี่น้องเอ่อ ก็เป็นห่วงกันนะนะ ถ้าพี่น้องจะหยุดพักอ่าอาจจะดูก่อนอาจจะอะไรก่อนสักสี่ห้างวดก็จะดี อาจารย์ก็จะบอกได้แค่นี้แหละ แล้วเลขของอาจารย์อาจจะไม่หยุดให้หรอกนะอ่าสูตรอ่ะก็จะให้ตามนั้นแหละตลอด แล้วพี่น้องอ่า อยากจะ มาเป็นสมาชิกก็ตามเดิมเปิดตามเดิมเปิดรับตามเดิม หรือพี่น้องอยากจะช่วยอาจารย์เนาะตอนนี้ช่วย เกี่ยวกับ อยากจะทำบุญ อยากจะซื้อของอยากอะไรก็เหมือนเดิมปกตินะคะ เพราะว่าตอนนี้ รู้ว่าพี่น้องอยู่ในภาวะเจ็บช้ำเนาะโดนกันแบบเนี้ยเบิ้ลหามอยู่ตลอดเวลา คือล็อกเบิ้ลล็อกหามกันเก็บอยู่ตรงนั้นเอง คือแผนกหมุนนี่เก่งมาก อยู่ที่เดียว เลขเหมือนกันหมด คือมือเอ่อ บางท่านก็อาจจะว่า โอ้โห มือแม่นจังนะ จับกันที่เดียวเลย เลขที่เดียวกันเลย เป๊ะเลยอะไรประมาณนั้น เนี่ยเลขไม่ออกเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะ ไม่มีอะไรเลย ไม่ออกไม่มีในนี้นะ ศูนย์ศูนย์ไม่มี ห้าหนึ่งไม่มี ก็เลขมันจะทำออกมามันไม่มีหรอกค่ะเนาะในสารระบบไม่มี ก็ เอาอันใหม่แล้วกันเนาะอาจารย์ทำมาให้ออกเจ็ดร้อยอ่ะก็ตามนี้พี่น้องแคปได้เลยนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่าเขาเรียกว่า หักประกาศเสียนลมโตะกินหมด <laughs> กินเรียบกันทั้งประเทศ หวยเหลือก็ไม่มีหวยเหลือแม้แต่คนขายลอตเตอรี่ก็จะไม่มีได้ นอกจากใครที่ ซื้อไปคือหวยเหลือก็รางวัลที่หนึ่งไปเลย แต่ก็คงไม่มีเนาะไม่มียังไม่มีใครประกาศว่าหวยเหลือแล้วได้รางวัลที่หนึ่งนอกจากมีคนซื้อไปเนาะเจ็ดร้อยอาจจะได้ อาจจะมีบ้างก็ได้อาจารย์ก็จะไม่ทราบแต่ว่า เออ เขาเรียกหักปากกาเซียนจริงๆไม่มีใครได้ เพราะว่า เจ้ามือใบ้หวยหรือว่าจะเลขอะไรก็แล้วแต่ไม่มีใครให้ศูนย์ศูนย์ค่ะพี่น้อง เออ เพราะว่าเขาก็คิดว่ายังไงก็คงไม่มีมาประมาณเนี้ย อาจารย์ถ้าพูดอะไรไป วันนี้พูดผิดพูดอะไรผิดกฎผิดอะไรไปก็ขออภัยนะคะ เเพราะว่าเลขแบบเนี้ย มันเข้ามาแบบเนี้ยใครๆก็ต้องเห็นว่า โอ้มันมาได้ยังไง เจ็ดร้อยเนาะเลขเจ็ดอยู่ที่เดิมไม่ไปไหนเลยค่ะพี่น้องยืนหยัด เจ็ดยืนหยัดมาก ศูนย์ วนกันอยู่ตรงนี้เองค่ะพี่น้อง ขอดูหน่อย ขอดูสักนิด ศูนย์สี่สี่ หกหกห้า หกหกสอง หกศูนย์หก หกเจ็ดหกแปดเจ็ดเลขเรียง อ่ะ ก็ รู้สึกว่าสะบักสะบอมกับเลขเบิ้ลเลขหามกันตลอดเวลา ก็อาจารย์ก็เห็นใจนะคะพี่น้องค่ะเห็นใจเนาะ แล้วเศรษฐกิจอย่างนี้ด้วยแล้วก็มาเจอกันแบบนี้ มันก็หนักหน่วงพอสมควร อาจารย์ก็ไม่รู้จะเอ่ยคำไหนอ่ะ เอ่อ หรือว่าท่านใด ร่ำรวยโชคดีอยากจะแจกของขวัญใครหรือว่าอยากจะดูแลเพื่อสุขภาพของตัวเอง ไม่ต้องไปซื้อหวยแพงๆค่ะมาซื้อกาแฟ บำรุงสุขภาพ ช่วยสนับสนุนอาจารย์ก็จะขอบพระคุณมากๆนะคะอันไหนจะเป็นสิ่งที่ดีอาจารย์นำมาสิ่งที่ดีให้พี่น้องไม่ได้ ไม่ได้มาเพื่อขายเอากำไรโดยที่ว่าไม่มีสิ่งดีอันนี้เป็นกาแฟสามสิบเอ็ดชนิดเนาะมีทั้งมะขามป้อมมีทั้ง ลูกพรุนมีทั้งเขาเรียกอะไรอ่ะ อาจารย์ก็เรียกไม่ถูกเป็นผลไม้ไทยเนาะ ที่ทำให้เราเป็นยาระบาย ละลายไขมันหลายๆอย่างเนาะอ่ะคุยกันไปพี่น้องก็อย่าลืมนะแคปเอาไว้เผื่อว่าอยากได้สูตรโต๊ดอยากได้ สูตรกำลังวันหรือว่าอยากได้ปีเสียหรืออยากได้อะไรก็แล้วแต่ที่อาจารย์ขายอยู่ พี่น้องก็ติดต่อมาได้อยากเข้ามาเป็นสมาชิกหรือว่าอยากจะซื้อของซื้ออะไรในไลน์อะไรก็ทักเข้ามา อาจารย์จะไม่พูดถึงหวย ที่อาจารย์ประกาศไปนะมันมันจะออกหรือไม่ออกพี่น้องไม่ได้ซื้อแล้วก็คือจบ แต่ถ้าหากซื้อแล้วก็คงรู้กันนะ <laughs> อ่ะตามนั้นก็ผ่านกันไปนะอาจารย์ก็จะไม่บอกฝากบอกอะไรอีกเพราะว่า พี่น้องก็ พิจารณากันเอาดูกันเอาดีกว่าเนาะเออคือไม่ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกันมากๆคือสนใจก็ดูหวยสูตรนี่ตามนี้เนาะอ่ะแคปได้เลยนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หวยสูตรอาจารย์เนี่ยถ้าดูดีๆนั่นดีๆเข้าดีค่ะพี่น้องแล้วก็ใครจะอะไรก็แล้วแต่มันก็ยังเข้าอยู่อันนี้ล่างเนาะอาจารย์ก็เอามาไว้ข้างหน้าเนี่ยหนึ่ง อ่าทีนี้ห้าเนี่ยเนี่ย สี่ไม่เอาสี่ก็เอาห้าเอาหกเอาสามพวกนี้หนึ่งใส่เพราะหนึ่งเนี่ยอาจารย์เชื่อมั่นว่ามันต้องมีหนึ่ง อ่าสี่กับห้า อืม อ่ะ อาจารย์ให้เลขพี่น้องก็คือสามสี่เนาะ ถูกไหมหวยวิ่งอ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะ มันน่าจะใช่ มันออกผิดแผนผิดพลาดไปหมด ใช่ อาจารย์ให้สามสี่นะสี่สามพี่น้อง เข้าห้า ไม่เคยนึกเลยว่าจะออกห้าหนึ่งนะ ห้าหนึ่งมันเพิ่งออกไปเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะไม่เป็นไรเริ่มกันใหม่ถ้ายังไม่ท้อก็เริ่มกันใหม่อันนี้ก็แคปแล้วเนาะอ่ะอันนี้เป็นงวดใหม่นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะอันนี้เนาะที่มันเข้าไปแล้วอาจารย์ยังไม่ได้ทำนะเดี๋ยวทำสูตรให้แล้วก็อันนี้ก็เป็นแบบนี้ มาศูนย์เนาะเจ็ดศูนย์เลยอันท้ายเนี่ย ก็ไม่เคยนึกว่าจะเป็นแบบนี้แต่ก็ยังมีอยู่ในสูตรเหมือนเดิมนะถ้าใครอยากตามอยากอะไรก็ยังอยู่นะคะไม่ทิ้งกันก็ยังอยู่มีอะไรก็เข้ามาคุยเข้ามาคอมเมนต์กันได้ไม่ปิดกั้นนะคะไม่เหมือนที่อื่นของอาจารย์จะไม่ปิดกั้นพี่น้องคุยได้อยากอะไรก็นั่นได้โทรมาได้โทรมาหาโชคดีดวงสมพงษ์กันก็จะได้คุยกันหรืออยากเข้ามาเป็นสมาชิกก็เข้ามาได้อยากซื้ออะไรอยากได้น้ำหอมอยากได้กะปิอยากได้ปีเสียอยากได้ของแถมอะไรอาจารย์ที่อาจารย์ยังแจกอยู่อาจารย์ก็ยังแจกเหมือนเดิมนะคะก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าสั่งของเยอะก็จะไม่เสียค่าส่ง อะไรทั้งสิ้นเดี๋ยวทำสูตรมาให้เหมือนเดิมนะคะพี่น้องเนาะ อันนี้หลักร้อยก็ เข้าศูนย์ นะแต่เจ็ดไม่มีละนะ เจ็ดเมื่อที่แล้วผ่านไป ก็เข้าเจ็ดเข้าเก้า เมื่อที่แล้วแต่งวดนี้เจ็ดมันหลุดออกไปแล้วอาจารย์ก็หลุดโผไปมันได้อย่างนี้มาก็เหลือศูนย์ได้ศูนย์มาตัวนึงเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์จะทำหลักร้อยให้นะคะ พี่น้องรอนิดนึงอันนี้ก็ สูตรนี้เดี๋ยวก็ต้องยกออกแล้วเนาะหมดละนี่เข้าเจ็ดร้อยก็มีเจ็ดศูนย์ อันนี้ก็เข้าห้า ตามนี้ ใครชอบก็จัดไปเดี๋ยวอาจารย์ก็จะเอาออกอันนี้มันเต็มหน้ากระดาษแล้วเดี๋ยวเขียนใหม่ให้พี่น้องใหม่เนาะ อ่ะก็ ท่านที่ได้เลขแปลกๆก็ดีใจกับพี่น้องด้วยถ้าพี่น้องเล่นแล้วพี่น้องได้เนาะ อ่ะงวดงวดอ่างวดหน้านี่ก็เดี๋ยวก็จะจัดการให้ถ้ามันไม่มีอะไรปล่อยวางกันบ้างให้เราได้บ้างก็ งวดหน้าก็คิดว่าน่าจะได้ถ้าสูตรของเราเนาะก็เล่นตามสูตรของเราถ้าไม่มีอะไรมามาเบิ้ลมาหามาตองกันอะไรกันอีกก็คิดว่า งวดนี้ก็น่าจะได้เพราะว่าสูตรเนี่ยไม่ค่อยผิดเห็นไหมคะผิดแค่สองอันเนาะ ผิดแค่สองตัวเองสูตรเนี่ย ผิดแค่สองสูตรเนาะเพราะว่าบนเรียงล่างก็มันก็เข้าเยอะแล้วแล้วก็หลักร้อยเนาะก็นอกนั้นก็เข้าหมดเลยก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะพี่น้องรอพรุ่งนี้เดี๋ยวจัดการให้แล้วใครอยากจะทำอะไรอยากจะทำบุญอยากจะซื้อของซื้อกาแฟซื้อกะปิอะไรต่ออะไรอ่าเป็นวิตามินซีหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าอยากจะร่วมลงทุนร่วมอุดหนุนก็ขอกราบขอบพระคุณมากๆสิ่งที่ได้มาก็ไปช่วยช่วยเหลือผู้ที่ด้อยโอกาสยากไร้ทั้งนั้นนะอ่าไม่มีอย่างอื่นเพราะว่าอาจารย์อย่างที่บอกเนาะคนเรา ทำบุญกุศลเอาไว้เถิดนะสิ่งช่วยเหลือที่ด่วนๆเนาะ ผู้ที่ พึ่งพาตัวเองไม่ได้พึ่งพาสังคมไม่ได้ ท่านใดอาจจะบอกว่าอาจารย์ทำไมไปช่วยคน ต่างชาติเหรอถึงไม่มีบัตร ประเทศไทยเราอ่ะ อายุมาปลายๆอายุแบบหกเจ็ดสิบแปดสิบเนี่ย เเขาไม่ได้ทำไม่ได้เรียนหนังสือก็มีพี่น้องแล้วก็เขาไม่ได้ทำเกี่ยวกับสามสิบบาทคือไม่มีการ ติดต่อสื่อสารกับราชการได้เลยมีเยอะนะที่อาจารย์ช่วยเหลืออยู่แล้วก็บางท่านก็มีหก หกร้อยมีเหมือนกันอืมแต่ก็บางอย่างช่วยเหลือชีวิตประจำวันเขาไม่ได้ถ้าไม่เจ็บป่วยเอ่อถึงขั้นว่าล้มหมอนนอนเสื่อติดเตียงเข้าไปรักษา แต่เงินใช้ภาวะใช้กินใช้สิ่งนอกข้างนอกเขาไม่มี หกร้อยอยู่ไม่ได้นะคะพี่น้องค่ะ อ่าอย่างอื่นที่ประทังชีวิตรัฐบาลเขาไม่ได้มาซื้อข้าวให้ทานนะ เออถ้าเจ็บป่วยไปนอนโรงพยาบาลเขาให้ทานข้าวและยา แต่ชีวิตประจำวันไม่ได้ไปนอนเขาก็ต้องใช้เหมือนกัน อันนี้แหละค่ะ คนเรา เอ่อมันมีหลายอย่างขาดไม่เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นใครอยากอยากจะช่วยก็ อาจารย์ไม่ได้ขอเป็นอะไรแต่ว่าให้พี่น้องได้ช่วยซื้อช่วยหาช่วย เป็นกำลังสร้างเสริมพี่น้องได้ แล้วก็อาจารย์ได้กำไรนิดๆหน่อยๆมาก็เอามาตรงนี้เนาะเพราะฉะนั้นก็ตามนั้นแล้วก็ แสดงความเสียใจสุดซึ้ง เจ็ดร้อยออกพี่น้องเรา เสียทุกคนเนาะวิ่งก็ยังไม่ได้เลยพี่น้องเนาะวันนี้ก็ขอแสดงความเสียใจไม่ได้มามามีแสดงความดีใจเพราะว่าคงไม่มีใครอ่ะที่จะถูกรางวัล ใหญ่ๆแล้วก็เลขตรงนี้เนาะ อาจจะมีสามตัวหน้าสามตัวท้ายอันนั้นก็ดีใจด้วยเนาะก็อย่าลืมแล้วกันหลักร้อยของอาจารย์ก็สามตัวหน้าสามตัวท้ายก็ยังเข้าอยู่เนาะเดี๋ยวจัดให้พรุ่งนี้นะคะวันนี้อ่ะคุยกันแค่พอหอมปากหอมคอเนาะแล้วก็เอา ชุดคัดเล่นมาให้นะชุดคัดเล่นนี่ก็ไม่เคยไม่เคยเป็นขนาดนี้นะ มันต้องมีอะไรผิดพลาดพี่น้องอาจารย์ก็พูดได้แค่นี้ พูดมากไม่ได้เนาะเดี๋ยวจะโดนตีปากนะ พูดอะไรก็ไม่ต้องพูดหรอกเราทุกคนมีสมอง มีมีสองตาเห็นมีสมองกันทุกคนรู้ดีว่าอะไรคืออะไรเนาะอ่ะอันนี้ก็เดี๋ยวอาจารย์ก็จะมาสอนสูตรเหมือนเดิมของอาจารย์คำนวณไม่ต้องไปใส่ใจใครอ่ะมันมันคงไม่เป็นอย่างนี้ตลอดหรอกคำนวณเราก็คำนวณไว้แต่เรื่อยๆเนาะอ่ะวันนี้ก็ลาไปก่อนขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ